ดาวตุลาแสง ดาวเอ๋ยดาวน้อยเจ้าลอยสูงเด่น ใครๆเขาก็แลเห็นว่าเจ้าสูงเด่นเหนือดาวดึง นี่ประมาณนี้ครับ อ่ะคุณแม่จะฟังแล้วนะครับสาวขอนแก่นแบบสดๆจากท่อนแรกๆนะคุณแม่ขอมานานมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาสดๆนะ ตัวเองต้อง รำด้วยนะ
อ่ะเพราะแม่ต้องร้องไม่เกินเจ็ดคำ อ่ะแม่ ขอบคุณครับแม่น้องโบ ไปทั่วแคว้นแดนอีสานไปร่วมงานเพื่อนบ้านเป็นหมอแคนหนุ่มหมอลำลำเต้ยงานขอนแก่น เป็นหมอแคนช่วยเป่าแคนนำ ครับผมอ่าชื่นใจ จุดของเพลงลมนะครับ โอเคครับ
สโลซบ
มาคุณแม่มา ลม เจ้าเอ๋ย ฉันไหนเลยไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมาได้ไหม ร้องไห้เลย เพราะว่าคุณแม่เขินอยากลง
ยังไม่ให้ลงค่ะ
ไม่ใช่นะ
ยัง
แม่อ้อยขอเพลงรอรักรอรักริมทะเล ฟ้าคลึ้มตั้งเช้าสีขาวมองพื้น ลมฟ้ากระหึ่มยอดไม้แผ่น แรงลม ทะเลปั่นป่วนลมสวนผสม ฟ้าถล่มเสียงคลื่นผสมละอมทะเล เพลงหวงเชื่อพิเศษหวงโชคดีที่รัก นะขอเรียง list เพลงนิดนึงครับ หวงก่อนอ่ะรักแท้แปลว่าก่อนใช่ใช่ แต่รักแท้บ่ได้แปลว่าโง่ เมื่อรักคือความจริงจากใจ บ่เรียกร้องบ่หวังอะไรและยินดีสิพ่ายสิแพ้ แม่ หวงหวง หวงพี่หวงรู้หรือเปล่า สวยสวยจริงนะเจ้าไม่หวงได้ไงเชื่อพิเศษขอให้เชื่อพิเศษผู้เราไว้เหนียวรั้งไม่ตายคงได้แค่ตัวยิ่งห้ามเท่าไรยิ่งยื้อแค่ไหนยิ่งเห็นแตัวอ่ะมา น้ำตาลครับ น้ำตาลแก้วแม่ น้ำตาลต้นแก้วเขาฉีดเจ้า แล้วจึงหยดถึงมือพี่ โชคดีที่รักหน่อยขอโชคดีที่รักครับอ่ะโชคดีที่รักลา จำลาแม่ดอกตาขวัญใจคนจนพี่ทวนมวยมองคลองเศร้า รักเราต้องขาดกัน อ่ะ ก่อนนิกาก่อนนิกาอยู่ไหน หัวใจ พี่คำกันนิกากันนิกาอยู่ไหน หัวใจพี่คำคงหาโอ้โหถูกใจถูกใจ ขอโทษที่คิดถึงไกลเอ้ย ขอโทษที่คิดถึงนะไกลห่างกันครั้งใด หัวใจไม่เคยว่างงานเพราะคิดถึงเธอทุกวันเป็นคนสำคัญที่ฝันอยากเจอ เราคนถัดไป อ่ะเรือนแพได้ครับเดี๋ยวอ่ะเรือนแพ สุดที่ อีกกระแส ธารา ตอนคนต่อไปก็อยากจะขอเป็นคนถัดไปไม่มากใช่ไหมฉันขอแต่เพียงเท่านี้ ครับผม องค์เทพสามตาประจำใจเลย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  ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ องค์เทพสามตา แล้วหนึ่งนะครับ เอ เอฟ ซี ภาคอีสานยินดีต้อนรับเทพแห่งเสียงรักอันที่สุด และจะรักตลอดไปครับขอบคุณมากครับนะคะอีหลี พี่สาวครับพี่สาวครับทำไมไม่ต้องเน้นล่ะ พี่สาวครับสวัสดีครับพี่ครับจำน้องชายคนนี้ได้ก่อนอย่าได้บ่ได้ก็บอกมา ลา ลา อย่ามือบอล อย่ามือบอลละแม่น้อยมือบอลอย่ามือบอลละแม่น้อยมือบอลปากก็บอลละมือสองข้างก็บอลละบอลนะมันบอลละแม่น้อยมันบอล อกหักจากปากใต้ ลง รถทัวร์เมืองราชสีมา ย่าโมจ้า ลูกหมาพี่ยาช่วยหน่อยให้เดี๋ยวพี่เซ็นให้หน่อยอ่า โอเคครับ เซลฟี่จ้า อ่าลุกขึ้นมาหน่อยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าใครที่นั่งอยู่มาเซลฟี่กันหน่อยนะ แก๊งใหญ่แก๊งใหญ่เลยวันนี้แก๊งใหญ่เลยมามามา ขอบคุณครับเกียรติห้องเบอร์ห้าแม่ก็นอนห้องเบอร์สี่แทนอ่ะ ไม่เป็นไรนะฮะไม่ชัดนะโอเค เกียรติห้องเบอร์ห้าปีนลงกลับมาคว้าผ้าเสื้อใส่ อะไรนะแก้ผ้าอยู่ใช่ใช่ ใส่แต่งแต่ว่ายังมีมีเครื่องข้างในอยู่ฮะ โอเคครับ งั้นตรงนี้ได้หนึ่งร้อยนะครับขอบคุณมากครับ เอาละ ขอบคุณครับเดี๋ยวจะหมด หมดเวลาเซ็นแล้วนะแม่นะ ทางนี้ยังไม่ได้ลายเซ็นหรอเดี๋ยวส่งไปรษณีย์ไปให้นะ เดี๋ยวไปหาครับฝั่งนู้นใจเย็นๆอ่า ครับห่วงรักของของใครของใครก็ห่วงของใครใครก็ต้องห่วง ห่วงใยรักใครถนอมโอ้โหขอบคุณครับ เอาเวทีใจนะทำใจสบ้างก็ดีเหมือนกันที่ตัวเรานั้นมันไม่จำไม่จำไม่จำ ขอลายเซ็นหน่อยนะเดี๋ยวเซลฟี่กันแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจะไม่ร้องเพลงนะเดี๋ยวจะไม่เลิกร้องเพลงแล้วจะไปเซ็นแทน อ๋ออะไรแม่ ศรัทธา ความรู้ศรัทธาใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธาไม่มีท้อ ปากกาไหนไม่มีปากกาหายไปไหนเนี่ยใครขโมยปากกาหนูไปเนี่ย คุณแม่จับมืออย่างเดียวเสียขโมยปากกาครับ อ่าโอเคครับ มาทางนี้ได้ร้อยหนึ่งนะรักคนชื่อเดือน เดือนเห็นเดือน เดือน สั่งได้สั่งแล้ว สั่งได้สั่งแล้วบ่ให้ใจแอวหา ดอกก็เจ้ามาหลอกมาตู มาเห็นไอ้ข้าป่านนี้สั่งได้สั่งแล้วแต่สั่งบ่ได้ อีหลี ขอบคุณครับนี่แหละนี่แหละที่ต้องการใช่ไหม ขอบคุณครับ หานิ้วไม่มีขอบคุณครับนะ ขอบคุณครับ ขอท่อนขอท่อนเรือนเรือนแพท่อนจบลูกคอท่อนนั้น ขอบคุณครับท่อนจบของเรือนแพที่ร้องที่ที่โน่น ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์ โอ้สวรรค์ ใน เรือนแพ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับวันนี้นะแม่นะขอบคุณครับโอ้โห นานๆจะมาขอนแก่นทีนะครับแล้วต้อนรับกันน่ารักเหมือนเดิมอะไรนะแม่ แม่มาแล้ว น้องแดง แดงเอ้ยโธ่เอ้ยน้องแดงของพี่ ที่มาวันนี้เพราะมีเรื่องบอกขวัญใจม่วง กอดด้วย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับรักน้องแดงสุดหัวใจ ชื่นใจนะ นะครับ น้องกงหัวจุก คุณแม่ทันสมัย โอ้หัวดอก เสียงนกกรงหัวจุกอันริก จับกิ๊ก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 จับจับลิกลิกลิกแกวดเนี่ยสะใจคุณแม่ เสียงเด็ดอยากเป็นเจ้าของ คุณแม่เปิดฟังเลยผม โอ้ยนี่ร้องจบไปด้วยเนี่ยสุดยอด เดี๋ยวจับจับมือเรียงเลยนะแม่เรียงยาวเลย กวาดเลยนะกวาดเลยนะ กวาดเลยนะกวาดเลยนะคุณแม่ที่มามาข้างหลังดันเข้ามาระวังคนข้างหน้าด้วยนะครับนะ หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับขอบคุณครับยาวไปแม่ยาวไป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  ยาวไปยาวไป ยาวไปยาวไปยาวไปสองทางเลย ครับครับครับ ครับครับ ครับ ฮักฮัก ฮักหลายฮักหลาย ไอ้ฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดี น้องฮักอ้ายบ่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ยาวเลยแม่ยาวเลย อ่าร้องยาวเลยทีนี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทุกท่านคะขอเสียงปรบมือให้น้องไรอั ด้วยค่ะ ตบมือให้แม่อังด้วยค่ะ ที่มีแม่ให้ลูกชายน่ารักอย่างนี้
ลูกชายแม่อังน่ารักมากแม่อังน่ารักมาก
ชื่นชม
น่ารักมาก